เบื้องหรดีทางเบื้องปัจจิมทางเบื้อง พายัพทางเบื้องอุดรและเบื้องอีสานข้าพเจ้าน้อมกราบกรานแห่งเบื้องอากาศข้าพเจ้าขอกราบกรานแห่งเบื้องปฐวีธรณีนี้นี้อันนามว่าวัดป่าอาเจียง โดยพระครูด็อกเตอร์สมุหาร ปัญญาธโรเป็นเจ้าอาวาสผู้ครองแผ่นดิน แห่งศาสตร์แห่งศิลป์บูรพกษัตรา แดนคชสารมหึมาแห่งตระกูลแห่งช้างช้างทั้งเก้าตระกูลช้างเทพเทวาองค์เอราวัณเจ้า อีกทั้งองค์พระพิฆเนศวรเจ้าเทพแห่งช้างผู้นำทางความสำเร็จข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพแห่งช้างอันเป็นบรมครูแห่งช้างผู้รักษาช้างทั่วอนันตจักรวาลและอัญเชิญดวงจิตวิญญาณแห่งคชสารซึ่งเป็นช้างผู้บุญบารมีกษัตรา น้ำตั้งแต่สมัย ยุคปูนันจิตรเสนมเหนทรปุระ